ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีมีนทุกท่าน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของ ความรักโชคลาภและในเรื่องของการเงินการทอง ชาวราศีมีนนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีดาว พระพุธนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่ 23 ของเดือนตุลาคมนี้จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้น มีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานกันก่อนว่า ชาวราศีมีนในช่วงของวันที่ 23 ที่มีดาวพระพุธนั้น เข้าสู่ในราศีพิจิกนั้นชาวราศีมีนในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้ ในเรื่องของการงานจะดีมากๆท่านจะได้โชคได้ลาภทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านรวมถึงมีคนให้กำลังใจ ท่านอีกมากมายคนที่เกิดอยู่ในราศีมีน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่าดวงการงานนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก งานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วย ถ้าหากว่าท่านใดว่างงานไปสมัครงานก็จะได้งานที่ดีและจะมีข่าวดีมาหาท่านอีกมากมาย ท่านทำงานแล้วก็จะมีความสุขมีความสำเร็จอีกด้วยงานที่ท่านทำก็ ถือว่าเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร การทำงานของชาวราศีมีนนั้นทำอะไรก็มีคนคอย ช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านเรียกว่าดวงของท่าน ในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนหากว่าท่านทำงานส่วนรวม รวมกันหลายคนก็ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์ทำให้งานของท่านนั้น ดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ว่าท่านจะออกแบบทำอะไรก็แล้วแต่ จะมีคนคอยช่วยและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมีนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะค้าขายอะไรก็มีความสำเร็จเงินก็จะไหลเข้ามาหาท่านอย่างมากมาย เรียกว่าในเรื่องของการค้าขายจะขายอะไรก็จะดีบางคนเป็นเซลล์เป็นคนที่เรียกว่าพูดจาค้าขายก็ถือว่าพูดเก่งทำให้คนนั้นเข้ามาใช้บริการกันอีกมากมาย ท่านจะขายอะไรหรือจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นจะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดาย เงินทองที่เรียกว่าหายากแต่ชาวราศีมีนท่านจะหาง่ายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีชาวราศีมีนนั้นในเรื่องของการงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีกว่าในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นชาวราศีมีนในเรื่องของการงานท่านก็มีการสะดุด มีการติดขัดอยู่บ่อยครั้งบางครั้งบางคราวก็ว่างงานตกงาน ก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของชาวราศีมีนนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คบใครก็ไม่ได้นานบางคนก็ เกลียดหรือว่าบางคนก็หลบหนีเราในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของเราไม่ค่อยดีเงินทองก็ไม่ค่อยมีในช่วงก่อนจะหยิบจับทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ไปขอหยิบขอยืมใครก็ไม่ค่อยได้ ในช่วงก่อนนั้นเขาก็ไม่ให้หรือว่าเขาก็ไม่ไว้ใจเรา แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีมีนจะมีความโดดเด่นเนื่องด้วยในช่วงของ วันที่ 23 นี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิก จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความที่เรียกว่าโดดเด่นกลับขึ้นมาอีกครั้ง ดวงชะตาราศีวาสนาดวงชะตาก็จะมีความที่ท่านเคยทำดีเข้าไว้ก็จะหนุนและจะช่วยให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาอีกด้วย ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีมีนจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานดี การเงินก็จะดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็ถือว่า มาอย่างที่เรียกว่าไม่ได้ ติดขัดอะไรทั้งนั้นการงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านบางคนได้งานใหม่ๆดีกว่างานเก่า ที่ทำอีกก็มีในช่วงนี้ ชาวราศีมีนนั้นนับว่าดวงของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมในระหว่างวันที่ 26 จะมีดาวอังคารอีกหนึ่งดวงซึ่งโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้ชาวราศีมีนจะทำอะไรหรือว่าจะประกอบกิจการอะไร ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการงานนั้นก็ถือว่าจะหาไม่ยากการเงินก็จะหาง่ายอีกด้วย ในช่วงของเดือนตุลานี้ชาวราศีมีนในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนนับหน้าถือตาท่านอีกในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีบางคนนั้นเจ้านายรักใคร่สนับสนุนก็จึงทำให้ท่านนั้นมีโอกาสดีๆหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้ เรียกว่าชาวราศีมีนนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นโชคลาภก็ดีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่31อันนี้จะมีดาวพระพุธ ย้ายจากราศีพิจิกมาเข้าสู่ราศีตุล นี้อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศี มีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภตอนนี้จะมีเกิดขึ้นอีกครั้งในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้งหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานชาวราศีมีนในช่วงของปลายเดือนตุลานี้นั้น ในเรื่องของการงานก็จะดีท่านทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ งานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีๆอีกด้วยบางคนนั้นอาจจะมีภารกิจออกไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็มี ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะได้ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายในเรื่องของการงานก็มีการเปลี่ยนความรู้ หรือว่ามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงของชาวราศีมีนนั้น มีการพัฒนาไปได้ไกลในช่วงนี้ ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีมีนจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงของเดือนตุลาท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือขวาก อีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นท่านจะเอ่ยปากทำอะไร ก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความสดใสอย่างมากๆในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่ามีบ้างในเรื่องของโรคเก่าๆ โรคประจำตัวอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ อาทิเช่นความดันไขมันเบาหวานหรือภูมิแพ้ อันนี้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหรืออาจจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบา ในเรื่องของโรคประจำตัวสำหรับท่านที่สูงอายุก็อาจจะมีในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วย ปวดแข้งปวดขาหรือว่าปวดท้องปวดน่องอะไรท่านระมัดระวังไว้ ในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุโรคเก่าๆความดันไขมันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนตุลาตอนปลายๆนี้ ถ้าหากว่าท่านจะใช้เงินใช้ทองก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง อย่าฟุ่มเฟือยจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราประหยัดเราอดออม เราก็จะมีกินมีใช้ตลอดไปแต่ถ้าหากว่าเราฟุ่มเฟือย ไม่คิดหน้าคิดหลังจ่ายโน่นจ่ายนี่อาจจะทักชักหน้าไม่ถึงหลังได้ บางทีก็เดือนชนเดือน บางทีก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นท่านต้องประหยัดไว้บ้าง จะเป็นการดี ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้ เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะได้มาเสนอท่านรับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันวันนี้ จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี